ถ้าพูดถึงที่ดินสวยๆนะคะ เมย์แนะนำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดินทางมาจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ทางเส้นนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ทำถนนใหม่นะคะ เป็นถนน4เลนนะคะกำลังก่อสร้างเลยนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูที่ดินของเรานะคะ ตามเมย์มานะคะที่ไปตรงนี้นะคะ คือไปบ้านนาสระบุรีนะคะ ไปบ้านนาสระบุรีนะคะ ไปทางทิศเหนือนะคะ ส่วนทางด้านติดคลอง30นะคะ ทางด้านนู้นนะคะ คือทิศตะวันออกนะคะ ส่วน ไปมาจากรังสิตนครนายก ก็เป็นทิศใต้นะคะ ที่ของเรานะคะ อยู่ทิศตะวันตกนะคะ คือด้านนี้นะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ ด้านท้ายแปลงนะคะ จะติดคลอง30เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะคลอง30นะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ จะติดถนนในโครงการนะคะ ถนนในโครงการนะคะ เรายกเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ดินทุกแปลงนะคะ จะมีรั้วคาร์บอยนะคะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินนะคะ อยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะอยู่ที่ 40 เมตรนะคะ ขนาดเนื้อที่นะคะ 200 ตารางวานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินด้านบนสะพานนะคะ ถ้าลูกค้าชอบที่ดินแนว ติดคลองติดน้ำนะคะ แนะนำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนน4เลนที่จะเกิดขึ้นนะคะ เห็นด้านถนนทางด้านนู้นนะคะ สามารถที่จะไป คลองหลวงได้นะคะ ไปหนองเสือได้นะคะ ไปตลาดไทยได้นะคะ จะไปถนนพหลโยธินก็ได้นะคะ ทางเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในแปลงที่ดินนะคะ ก่อนจะไปถึงที่ดินของเรานะคะ เมย์อยากให้ทุกท่านนะคะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เขากำลังก่อสร้างถนน4เลนนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งนะคะ ดูสถานที่นะคะว่าสามารถที่จะ ซื้อไปแล้วนะคะ สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ เหมาะ ลงทุนหรือไม่นะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ชมก่อนที่จะไปถึงที่ดินของเรานะคะ ถ้าลงจากถนนสี่เลนตรงด้านนี้นะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นถนนในโครงการนะคะ เมย์จะให้ทุกท่านนะคะ ชมถนนในโครงการนะคะว่า ถนนในโครงการเนี่ยกว้าง 10 เมตรนะคะนี่นะคะ อันนี้นะคะคือถนนในโครงการนะคะ กว้าง 10 เมตรนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นถนน หินคลุกอัดแน่นตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมที่ดินของเรานะคะ อยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ อันนี้คือแปลงที่ดินของเรานะคะ จะมีรั้วคาร์บอยตามนี้เลยนะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะให้ชมหน้าแปลงที่ดินนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เมย์จะเจาะทีละแปลงนะคะว่าที่ดินแต่ละแปลงนะคะ มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมหลังแปลงที่ดินนะคะ ที่ติดคลองนะคะ ส่วนรายละเอียดและราคาเพิ่มเติมนะคะ เมย์จะลงไว้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะไปอ่านข้อมูลได้ที่ใต้คลิปนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะ จะทำธุรกิจนะคะรีสอร์ทนะคะ บ้านพักอาศัยยามเกษียณก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะท่านไหนนะคะกำลังเกษียณนะคะ ตรงนี้นะคะเมย์แนะนำเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ติดคลองนะคะ จะปลูกต้นไม้นะคะ เราก็มีน้ำรดน้ำต้นไม้ตลอดทั้งปีนะคะเดี๋ยวเมย์จะพาทุกท่านนะคะ ไปชม หลังแปลงนะคะ ติดคลอง30นะคะ ที่ดินของเรานะคะ จะแค่หลักเขตตรงนี้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นที่งอกนะคะ เราสามารถที่จะ ใช้ประโยชน์ในที่งอกได้นะคะ ที่งอกก็จะติดลงไปในคลองเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือคลอง30นะคะ ตรงนี้คือที่งอกนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ สนใจซื้อนะคะ ก็จะได้ใช้ที่งอกด้วยนะคะ ก็สามารถ จะทำบันไดลงไปตักน้ำในคลองก็ได้นะคะ นี่นะคะ คือคลอง30นะคะคลองใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้ำดูสวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจนะคะ สามารถนะคะ เข้ามาชมที่ดินของเราได้นะคะ หรือทักมาหาเมย์ได้นะคะ มาสอบถามพูดคุยกับเมย์ได้นะคะ หรือจะ add ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่ดิน คลอง 30 ตำบลบางปลากด อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะสำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ